สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ วันนี้พบกับรายการ
วันนี้แม่สอน
ลูกทำ วันนี้เมนูอะไรแม่
วันนี้มีเมนูปลา
ปลาอะไร
ราดพริกสามรส
วัตถุดิบมีอะไรบ้างแม่วันนี้
วัตถุดิบไม่มีอะไรมากมายลูกมีปลา
มีปลา
มีพริก
ครับ
แล้วก็มีใบมะกรูดเนี่ยขาดไม่ได้นะลูก
ใบมะกรูดซอย
ใช่ซอยยิกๆแล้วก็มีกระเทียม
ยิกๆด้วย ครับ
แล้วก็มีน้ำมันหอย
หอย
มีหอยนะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกมีน้ำปลา
ครับ
มีน้ำตาลทรายก็ได้ปี๊บก็ได้ลูกแล้วแต่คนชอบ
อุ้ยแม่ แล้วอย่างปลาเนี่ยเราจะเลือกยังไงว่าจะดูสดไม่สดบางคนเลือกไม่เป็นนะแม่
ทำไม มันต้องดูที่ว่าเหงือกแดงๆ
เหงือกแดง
เหงือกแดงยังมีเลือดอยู่หน่อยๆนะปลาสด
ๆนั่นคือสดใช่ไหม
คือใช่ถ้าสดจริงๆคือยังไม่ตาย
อย่างนี้หนูก็สดสิแม่ปากหนูแดง
ใช่ไหม ใช่มึงอะมึงสด
ทุกคนเลือกปลา
ใช่
เลือกง่ายๆไปตลาดเลือกปลาเป็น
เลือกปลาเป็นหรือว่าถ้าปลาตายใหม่ๆแม่จะบอกเลย
ยังไง
เหงือกมันจะยังแดงอยู่
มันก็ยังไม่ช้ำมันก็ยังไม่ม่วง
เหงือก ใช่ถ้าเหงือกแดงเนี่ยนะกินได้เลยซื้อมาเลยลูกเพราะยังสดอยู่
ขั้นตอนแรกเราทำไง
ตอนแรกเลยหยิบครกมาใช่
ครก เอามาทำอะไร
เอามาตำพริก
มาแล้ว
ขั้นแรกกระเทียมใส่
ใส่หมดเลยเหรอแม่
ไปเลยลูก
แม่เราไม่ปั่นเอาอ่ะแม่
เมื่ออันนี้ปั่นไม่ได้
ตำละเอียดไหม
ถ้าปั่น ตำให้มันบุบๆไปก่อน
บุบๆเหรอ
ใช่
เดี๋ยวมันกันกระเด็นใช่ไหม
มันกันกระเด็นพอมันบุบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาพริกใส่
ไม่กระเทียมก็ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแม่
เอายิ่งผัดยิ่งหอม
อ๋อ
แน่พอเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
พอเอาพริกใส่ แม่ใส่ทั้งสดทั้งแห้ง
รวมกันเลย
ใช่ เนี่ย
ทุกคนพวกพริกพวกกระเทียมแล้วแต่คนชอบนะครับ
แล้วแต่คนชอบจริง
ใส่ไปได้เลย
อ้าวตามเลยลูก
อันนี้คือพวกเราชอบกินเผ็ดอยู่แล้วพวกเราจะ
ใช่
ใส่แบบรสจัดนิดนึงนะ
ไอเอ็มกินเผ็ดอยู่ อ้าวพอตำเสร็จแล้วเอากระทะมาตั้งไฟเลยลูก
อันนี้พอยังเนี่ยแม่
เปิดแก๊สเลยลูกให้กระทะร้อนก่อน
เอาเลยนะ
ถึงจะน้ำมันลง
โอเคครับ
พอมันร้อนปุ๊บเดี๋ยวเอาน้ำมันใส่
ครับการทอดเนี่ยทำยังไงให้มันแบบกรอบๆน่ากินเหลืองๆไงแม่
น้ำมันต้องเยอะ
น้ำมันต้องเยอะเหรอ
ใช่
โหขวดนึงนี่โหเกือบหมดนะทุกคน
แน่ทอดแค่ทีละตัว มันจะได้ไม่ติดกันเพราะกระทะมันเล็ก ถ้าหากว่าทอดสองตัวต้องกระทะใหญ่กันนี่หน่อยมันจะได้คีบไม่ติดกัน
อ๋อ จริงๆอะทอดหลายตัวได้แต่ขอแค่กระทะใหญ่แค่นั้นเอง
ได้ ใช่ แต่กระทะอย่างเงี้ยเล็กนะแต่กระทะอื่นกูใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้
ถ้าหากว่าจะทอดจริงๆนะแม่จะบอกมึงนะบางคนก็จะใส่แป้งไปนิดนึง
ทำไมอ่ะ
คือไม่ให้ติดกระทะถ้าเราไม่ได้ใส่เกลือ
อ๋อแต่นี่เราใส่เกลือไปแล้ว
อันนี้ใส่เกลือแล้วให้น้ำมันร้อน พอมันร้อนแล้ว ทอดแต่ยังไม่กลับ
แล้วสูตรแม่นี่คือใส่แป้งไหม
แม่มาใส่เกลือ
อ๋อของแม่ใส่เกลือ
ใส่เกลือใช้ได้แล้วลูก
อันนี้น้ำมันร้อนแล้ว
แต่มึงไม่กล้าใช่ไหม
ไม่กล้า
ไม่กล้าลง
แม่หยิบเลย
เนี่ยแม่ใช้มือนะลูกอย่าว่านะ
ไม่มีใครว่าแม่
เนี่ย
อืม แม่
ทำไมอ่ะ
กระเด็นน่ะ
กระเด็นมันก็ต้องอดทน
ก็คือปล่อยไว้อย่างนี้
เอาไว้อย่างเงี้ยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งอะไรทั้งสิ้น
เอาไว้อย่างนี้อย่าเพิ่งกลับนะทุกคน
ใช่ เราดูแล้วว่ามันดูแล้วว่าคิดว่ากรอบถึงจะกลับได้
รอสักพักหนึ่ง โอเค
ไม่อย่างนั้นหนังมันจะหลุดปลา
เราทอดมาพอสมควรแล้วเนี่ย
ใช่กรอบทั้ง
กลับ ปลาได้ยัง
กลับได้เพราะว่ามันกรอบแล้วลูก
เราดูยังไงอ่ะ
เนี่ยมันจะลอยขึ้นข้างบน
อ๋อ
ปลาถ้ากรอบนะมันจะลอยขึ้นข้างบนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีการติดกระทะ
อ๋ออ๋ออันนี้คือลอยแล้ว
ลอย
เราก็กลับได้เลย
กลับได้เลยลูกเนี่ย เพื่อความปลอดภัย
ช่วยกันจับ
เนี่ย
แล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งแม่แล้วเรากลับไปกลับมาไงกี่รอบ
สองรอบพอ
สองรอบเหรอ
ใช่อย่าไปกลับบ่อยนะลูกหนังมันจะถลอก
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันจะทอดไม่สวย
อันนี้อุ้ยอันนี้ฝั่งนี้ก็เริ่มเหลืองเริ่มน่ากินแล้วนะ
ใช่เหลืองใช่สวยแล้วน่ะ
สีแบบเริ่มเหลืองเริ่มกรอบแล้วอะ
รออีกสักพักลูก
แล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ
อ้าวอันนี้เดือดแล้วนะลูก
แม่ได้อย่างเนี้ย
ได้แล้ว เอาจานมาใบหนึ่งปลาจะสุกนะลูกนะให้ดูนะมันจะลอยขึ้น
อ๋อแล้วตามที่ตามแม่น้ำนะแม่ที่ปลามันลอยอะ
อันนั้นนะมันคือใกล้ตายแล้วมั้งลูกพอเสร็จแล้วไอ้ตัวหนึ่งลง
อ่ะ แม่มันกรอบแล้วเนี่ย
ใช่
อุ้ยกรอบจริงด้วยอ่ะ
เนี่ย
บึ้ม แม่
มึงเป็นไรอ่ะ
หนูกลัว
โอ้โห อ้าว
เหมือนเดิมนะทุกคนรอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บหนึ่งลูกสักพักหนึ่งกลับตัวที่สองนะลูกอีกตัวนี้ตัวที่สอง
โอ้ย แม่หนูลองกลับหน่อยดิ
มึงกลับเนี่ยใช้นี่ช่วยอย่าให้กระเด็นโดนกูก็ล่ะ
ไม่กระเด็นหรอกแม่
นั่นแหละ
นี่หนูก็เป็นอยู่
นั่น แล้วมันจะลอยขึ้นลูก
ถ้ามันสุกมันจะลอยนะทุกคน
ใช่
มันดูง่ายมากครับถ้าเกิดปลาสุกอ่ะ
บางคนทอดปลาไม่เป็นกลับเรื่อย
นี่ดิเหลืองเลยอ่ะ
ถ้ากลับเรื่อยๆแม่บอกเลยหนังหลุด
นี่เป็นไงมาบ่อยนี่คือแบบ รู้แล้วนะ
ใช่แต่เนี้ยได้
นี่ได้แล้วแล้วก็รออีกสักพักหนึ่งแล้วก็เราจะได้กินแล้ว
อีกที่เดียวลูกเดี๋ยว เราจะได้ใกล้กินแล้วลูก
แม่
เสร็จแล้วลูกอย่างเงี้ย
อันนี้สุกแล้วใช่ไหมแม่
ลอยแล้วใช้ได้เลยลูก
โอ้ยยังเอาออกนะ
ปิดแก๊สก่อน แล้วก็ตะแคงให้น้ำมัน ที่มันอยู่
นี่ อย่างนี้ไหมแม่
ในที่เราไอนั่นนะใช่
อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับผม
นี่ไงไม่ธรรมดานะ มาบ่อยนะทุกคนผิวแล้วนะ
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
สองตัวเรียบร้อยครับทุกคน
นี่สวยมาก เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำกันนะลูก
เอาแม่
เสร็จแล้วนะลูกตั้งกระทะเปิดแก๊ส
ทำไง เปิดแก๊ส
เอาน้ำมันใส่เล็กน้อย
ไฟประมาณไหน
พอสมควรกลางๆนี่นะลูกน้ำมันพอสมควร
อ่ะ ใส่เลย
กะเอาลูกเนี่ย
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็พริกใส่สิลูกเนี่ยพริก
รอกระทะร้อนก่อนไหม
ไม่ต้องรอใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยนะแม่
ใช่เนี่ย
มา
เอาตักใส่ไป
ใส่หมดเลยนะแม่
หมด ระวังกระเด็นน่ะ
อืม
น่ะ ผัดให้หอมก่อนนะลูกให้หอมก่อนเหมือนผัดกะเพราอ่ะ
เรียบร้อย
ผัดให้หอมก่อนเอาน้ำมากวดนี่ลูกตักน้ำมาใส่หน่อยจะได้ตูดโคกลูก
น้ำ
ผัดแล้ว
เยอะไหมแม่
เอาเท อีกนิดนึงพอ
อ่า
ตูดโคกเนี่ยลูกเผ็ดอร่อยสุดยอด
แล้วก็ผัดอุ้ยแม่
เยี่ย
แม่ไม่ต้องรีบนะครับ คั่วไปเรื่อยๆใช่ไหมแม่ให้มันหอม
ผัดไปเรื่อยๆให้หอมมันผัดกะเพราอะลูก
เฮ้ยแต่นี่หอมแล้วนะทุกคน
เหมือนผัดกะเพราเลยลูก
เฮ้ยหอมแล้วอ่ะ โอ้ยแค่นี้
ไม่ยากเลย
ก็รู้ว่าน่ากินแล้วเนี่ย
ใช่ไม่ยากเลยแค่กระเทียมกับพริก
เราก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะแม่
ใช่ จามแล้วเอาน้ำใส่เลยลูกที่เหลือ อ้าว เนี่ย แม่บอกเลยที่กะไว้ใส่ได้เลย
อันนี้น้ำตาลใส่น้ำตาลไปก่อน
น้ำตาล น้ำปลา
น้ำปลา น้ำ
มะขามเปียก
นี่น้ำมะขาม
น้ำมันหอย แล้วผัดให้เหนียวเลยลูก สู้ๆ
แม่
ราดข้างบนก็ลูกราดน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมา
อ๋อราดน้อยๆประมาณนี้ได้ไหม
ใช่ ได้ลูกได้
โอเค
นั่นแหละราดไว้
เฮ้ย ได้ไหมแม่อย่างนี้ได้ไหม
ได้เอาอีกตัวหนึ่งลูกพอ อีกตัวหนึ่งแล้วเรามากลับปลานะลูก
เฮ้ย หนูก็ราดเก่งนะเนี่ย
มันจะได้เข้าเนื้อ เนี่ยถ้ากลับปลานะไม่ยากเลยลูกเนี่ย
โอเค
เนี่ยกลับหัวกลับหางแค่พลิกอย่างนี้เลย
พลิกเลยปั๊บ เฮ้ยแค่นี้เองเหรอแม่
ใช่ลูกไม่ได้ยากอ้าวตอนนี้ราดตามสบาย
ราดเลยนะแม่
ใช่ตามใจชอบเลยลูก
หนูชอบเผ็ดๆหนูก็ราดเผ็ดๆเลย
ราดไปเลย ให้มันลงในนี้มั่งลูกเนี่ย
อือหือ
นั่นแหละ
เฮ้ยน่า
ใส่ตัวหนึ่งใส่ตัวหนึ่งลูก
เฮ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ราดไปตัวลูก อันนู้นมาราดลูก
นี่ เอาให้หมดพริกเนี่ย หนูชอบ
เอามา
โอเคแม่
อ้าวโรย
เรียบร้อยโรยนะแม่
โรยให้ทั่วทุกตัว โอ้โหเทคนิค นี่ แล้วก็พริก ทำอย่างนี้ลูกเนี่ยพริกเนี่ย
พริกวางเหรอแม่
พริกวาง ให้มันดูสวยลูก
วางเลย เรื่องความสวยไม่ต้องห่วง
แต่ถ้าคนกินเผ็ดก็กินได้เลยนะลูกพริกอ่ะ
เรื่องความสวยไม่ต้องห่วงหนูเป๊ะอยู่แล้วแม่
สบายมากใช่ไหมเรื่องความสวย
สบายมาก นี่
อ้าวไป
เรียบร้อยเสร็จแล้วเมนูอะไรแม่
เสร็จแล้ ว ปลาราดพริก3 รส
สูตรแม่นะครับผมทุกคน หน้าตาน่ากินมากดูดิโอ้โห
เนี่ยน่ากินจริงๆเอาลองกินเลยสิเอ็มอร่อยไหม
เดี๋ยวขอลองก่อนนะแม่ลองชิมก่อนนะ
ลองได้อร่อยไหมลูก
นี่พริกต้องอย่างนี้เลย
ทำไมมันกลืนน้ำลายกูก็กลืนเนี่ย
ก็โอ้โหก็มันน่ากินนะแม่
เหรอ
โหดูเนื้อ
3 รสนะลูกแม่บอกเลยว่าตั้งมีรสเปรี้ยวรสหวานรสเผ็ด
ดู ขอคำโตๆเลยนะแม่
เออ
หุยยังร้อนๆอยู่เลยอ่ะขอเป่าแป๊บนึงนะครับ
เป่าปูดให้กูเป่าให้ไหม
ไม่เป็นไรแม่ อือหือ
อร่อยป่ะ
รสชาติมันจะแบบ หวานนำ แล้วก็ออกเค็ม แล้วก็ออกแบบเปรี้ยวๆนิดนึง แล้วก็หอมใบมะกรูดมากทุกคน ลงตัวครับเมนูนี้แม่อร่อยมาก
ปลามันสด
แม่อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยป่ะ
ขอกินก่อนนะทุกคนทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
สำหรับเมนูนี้นะลูกเสร็จแล้วนะทุกคนเอาไว้เจอกันเมนูหน้าว่าจะมีใครมาทำ บ๊ายบาย
วันนี้ขอไปกินข้าวก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย อร่อยมากเลยแม่